สำหรับการแกะของตัวเครื่องตัวนี้นะครับ จะเป็นการแกะเพื่อใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นเดือยข้างบนสังเกตจะมีเดือยข้างบนนะครับ กดครับผม ดันนะครับ ดันนิดเดียวครับผม ออกแล้ว เสร็จแล้วนะครับค่อยๆ หงายออกมา ถ้าจะเห็นกัน รางครับผมรางใส่แบตเตอรี่นะครับ ยังไงนะครับผมตรงนี้เช็คตรงนี้นิดนึง เช็ค สายตรงนี้นะครับผมมันจะอาจจะหลุดได้นะครับ จับนิดนึงนะครับ ตรวจสอบหน่อยก่อนจะปิดฝาทุกครั้งนะครับ แบตเตอรี่นะครับผมรางแบตเตอรี่อยู่นี่นะครับ แล้วก็ปิดใส่แบตเตอรี่แล้วก็ปิดเข้าเดิมนะครับ แล้วก็ดันเก็บ ก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับการ ใส่แบตเตอรี่อย่างง่ายนะครับขอบคุณครับ